สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับเกมนัดที่ 27 โปรแกรมวันอาทิตย์สรุปกันให้ 4 คู่ในช่วงเวลาของวันจันทร์นะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับซึ่งก็มีเกมดราม่าเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินซึ่งจริงๆนะครับก็ว่ากันไปตามเหตุผลนั่นแหละแล้วผมก็มองว่าสมุทรปราการก็ควรจะต้องทำหนังสือไปนะครับเพื่อยื่นอุทธรณ์จะได้ฟังคำชี้แจงถึงเรื่องนี้ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเกมทั้งหมดได้เลยครับไปเริ่มต้นเกมที่สมุทรปราการซิตี้อันดับ 8 เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูงซึ่งเจ้าบ้านเขี้ยวสมุทรนั้นมาในระบบ 4-4-2 ประตูเป็นปฏิวัติคำไหมแบ็กซ้ายเออร์เนสโตภูมิภาแบ็กขวาเนี่ยเป็นสุพนันบุรีรัตน์ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับอาริสซาริโฟวิชจับคู่กับทางศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ก็เกมนี้เนี่ยไม่มีจักรพันธ์ไพรสุวรรณที่ติดโทษแบนส่วน 4 ตัวบนนะครับซ้ายเป็นหน้าที่ของอภิชัยมันอุตสาแทนที่ของดานิเอลกาเซียโตเตะขวาเจริญศักดิ์วงกรคู่มิดฟิลด์พีรดลฉ่ำรัศมีจับคู่กับนพพลพลคำแล้วก็ศูนย์หน้าทั้ง2คนบารอสทาเดลี่จับคู่กับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ส่วนปราสาทสายฟ้า 3-5-2 ประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนิน 3 กองหลังธินากรอสุรินทร์พันษาเหมิบูลแล้วก็รัตนากรใหม่คามิวิงแบ็กซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กขวานฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมคู่มิดฟิลด์เควินอินเกรโซจับคู่กับเปียพลผานิชกุลตัวรุกหน้าต่ำเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมแล้วก็คู่ศูนย์หน้าซามูเอลโรซากับสุปโชคสารชาติคู่นี้ครับถือว่าดราม่าพอตัวเพราะว่าเจ้าถิ่นเนี่ยขึ้นนำก่อนนาทีที่ 24 จากโอกาสเน่งๆครั้งแรกแล้วก็เป็นเจริญศักดิ์วงกรที่เปิดลูกเตะมุมไปเสาแรกให้อาริสซาริโฟวิชได้ขึ้นโขกเข้าไปครับจากนั้นนาที 71 ผู้ตัดสินสรายุทธจักรเงินมีการเช็ค VAR ในจังหวะที่ซามูเอลโรซาไปศอกโดนหน้าของนพพลพลคำในจังหวะที่กำลังจะพาบอลหนีนะครับแล้วแขนเนี่ยมันไปโดนพอดีนพพลเนี่ยก็โอ้โหศีรษะแตกครับก่อนที่จะมีการเช็คว่าสมควรจะให้ใบแดงในเคสนี้หรือไม่เป็นเจตนาเล่นนอกเกมหรือเปล่าผู้ตัดสินเดินกลับมาแล้วก็ให้เพียงแค่ใบเหลืองกับศูนย์หน้าชาวบราซิลกรณีนี้นะครับแฟนบอลบางท่านมีคำถามทำไมไม่ให้ใบแดงนะครับเพราะว่าคุณใช้สิทธิ์ในการเช็คแล้วต้องพิจารณาว่าโทษมันหนักแต่สุดท้ายเนี่ยได้เพียงแค่ใบเหลืองตรงนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของผู้ตัดสินครับจะประเมินเจตนาของผู้เล่นนะครับว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมาตรฐานของบางคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่ามุมนี้จะให้เหลืองก็ได้หรือว่าเปลี่ยนเป็นแดงก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันอยู่ที่ผู้ตัดสินแต่ละคนด้วยซึ่งมาตรฐานของบางคนมันก็ไม่เหมือนกันอีกครับต่อมานาที 80 ผู้ตัดสินมีการเช็ค VAR อีกครั้งจังหวะที่พีรดลฉับรัศมีเนี่ยไปเหยียบข้อเท้าของนฤบดินทร์ก่อนที่จะเข้าไปแย่งบอลแต่สุดท้ายก็ให้เพียงแค่ใบเหลืองครับเพราะว่าประเมินจากภาพช้าเห็นว่าสายตาของกัปตันทีมสมุทรปราการอย่างเจ้านิวเนี่ยจ้องไปที่บอลมากกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำฟาวล์นาที 84 ก็มีการเช็ค VAR ต่อเนื่องครับจังหวะที่นฤบดินทร์ตวัดบอลไปโดนมือของสุพนันบุรีรัตน์ในเขตโทษมันเป็นจังหวะต่อเนื่องจากเตะมุมก่อนที่จะมีการชี้ให้เป็นจุดโทษกับบุรีรัมย์ครับและนาที 87 เป็นไมคอน ยิงลูกนี้เข้าไปตีเสมอ1-1ลูกนี้ก็ถือว่าเคลียร์นะครับเพราะว่าบอลโดนมือของทางสุพนันแล้วก็เป็นจังหวะสำคัญของเกมที่ทำให้บุรีรัมย์นั้นกลับมาแต่จุดพีคสุดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับนาที 94 สุภชัยใจเด็ดขึ้นชิงจังหวะเล่นลูกกลางอากาศกับศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์แล้วก็ล้มลงไปผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษทันทีเลยนะครับก่อนที่จะขอเช็ค VAR เพื่อความชัวร์เพราะดูก็ไม่เปลี่ยนคำตัดสินครับแล้วก็เป็นไมคอนคนเดิมรับหน้าที่ยิงจุดโทษนาที 97 บุรีรัมย์ก็เลยพลิกแซงชนะ 2-1 ทำให้สมุทรปราการหมดลุ้นพื้นที่ AFC Champions League ในฤดูกาล 2022 แน่นอนแล้วครับหลังจบเกมก็มีภาพจากสื่ออย่างสยามสปอร์ตถ่ายไว้เป็นช็อตที่อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นของปราการเนี่ยนะครับพยายามจะเข้าไปขอจับมือผู้ตัดสินเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเป็นนัยยะเหมือนที่ทากิทำในเกมก่อนหน้านี้แต่ว่าทากิเนี่ยเขาทำเป็นประจำอยู่แล้วแต่ทากิก็ไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่เขาบุกไปแพ้สุโขทัยเช่นเดียวกันภาพแบบนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักกับกุนซือชาวญี่ปุ่นเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะโดนโทษแบนมาจากการประท้วงผู้ตัดสินในเกมลีกเมื่อ2นัดที่แล้วด้วยครับแล้วก็มีการเข้าไปต่อว่าเพิ่มเติมของทีมงานบางส่วนกับลูกจุดโทษลูกที่2ในช่วงท้ายเกมแต่ไม่มีอะไรรุนแรงขณะที่นักเตะก็เดินจับมือพูดคุยกันตามปกติหลังจากจบเกมทั้งคู่เลยนะครับบุรีรัมย์กับสมุทรปราการซึ่งตอนนี้สิ่งที่ถูกตั้งคำถามคือทุกฝ่ายเล่นกันตามเกมไม่มีอะไรแต่บางทีนะครับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินบางคนหรือบางสนามเน้นย้ำนะครับว่าบางคนหรือบางสนามมันทำให้ชวนคิดว่ามันมีอะไรหรือเปล่า คือผู้เล่นทั้งฝ่ายรุกฝ่ายรับเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับศูนย์หน้าทั้ง2ทีมเขาก็ต้องฉกฉวยโอกาสในการที่จะเรียกฟาวล์สร้างประโยชน์ให้กับทีมแต่ผู้ตัดสินต้องนิ่งพอนะครับที่จะพิจารณาว่าเคสไหนเหมาะสมชัดเจนหรือสมควรหรือไม่ที่จะให้หรือไม่ให้คราวนี้ครับแน่นอนภาพลักษณ์หลังจากนี้มันอาจจะดูไม่สวยอย่างที่ควรจะเป็นและมันเป็นช่วงสำคัญของฤดูกาลด้วยที่ผ่านมาก็ตกเป็นเป้าในการโจมตีอยู่แล้วซึ่งตรงนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลก็คงจะต้องเข้ามาช่วยในการดูแลจัดการปัญหาตรงนี้อีกทีหนึ่งด้วยส่วนอิชิอิก็พูดถึงประเด็นนี้สั้นๆในห้องแถลงข่าวแต่ฝากไว้ให้คิดยังไงไปฟังกันครับ
非常に悔しい負け方だと思います。
ก็เราก็ ก็เสียกำลังใจเสียความรู้สึกอึดอัดกับเกมนี้นะครับ
それは僕は分かんないです。レフェリーの方々がジャッジしたので。
ก็ยังไม่ทราบนะเพราะมันไกลก็เป็นคำตัดสินของกรรมการมีคนตัดสินมาว่าเป็น2จุดโทษนะในรายละเอียดก็ยังไม่เห็นนะครับ
มองยังไงกับมาตรฐานผู้ตัดสินในเกมนี้ครับ
あと今日の審判についてどう思いますか
見ての通りだと思います。
ก็ตามที่คุณทุกคนเห็นนะครับผู้เห็นตามไหนก็ตามนั้นแหละครับ
見ている人たちに判断してもらいたいと思います。
อยากให้ ทุกท่านที่มองแล้วก็ตัดสินใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ
สรุปก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้คงต้องมาลุ้นนะครับว่าเจ้าบ้านเขี้ยวสมุทรจะทำหนังสือประท้วงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้เมืองทองก็ยื่นไปในเกมเสมอกับบุรีรัมย์ 2-2 จนทำให้ผู้ตัดสินชัยฤกษ์งามสมโดนพักการทำหน้าที่1สัปดาห์จนออกเป็นข่าวมาแล้วซึ่งกรณีนี้ผมก็สนับสนุนเหมือนกันครับแม้ว่าจะเปลี่ยนผลการแข่งขันไม่ได้แต่เพื่อให้ฝ่ายผู้ตัดสินได้ชี้แจงว่าทำไมช็อตนี้ถึงตัดสินแบบนั้นมันจะได้เคลียร์ว่าคุณสรายุทธจักรเงินเนี่ยมีหลักในการพิจารณาเคสนี้อย่างไรสื่ออย่างผมแล้วก็แฟนบอลจะได้ทำความเข้าใจครับเพราะถ้าเกิดถามผมจากภาพโดนตัวไหมผมว่าโดนแหละครับแต่จังหวะเล่นของทั้งสุภชัยและก็ศักดิ์สิทธิ์มันเป็นจังหวะที่ทั้งสองคนมองที่บอลทั้งคู่เจตนาในการเล่นบอลชัดเจนคนหนึ่งวิ่งถอยหลังเพื่อจะหม่งทิ้งอีกคนก็วิ่งพุ่งขึ้นไปซึ่งการกระโดดลอยตัวของเจ้าอาร์มสุภชัยกลางอากาศมันก็พร้อมที่จะเสียหลักการทรงตัวตอนลงพื้นอยู่แล้วครับเป็นเรื่องธรรมดาของคนซึ่งเรารู้กันดีคราวนี้ครับมันอยู่ที่ว่าการปะทะเนี่ยมันแรงพอไหมที่จะสามารถตัดสินใจได้ว่ามันยังไม่จะแจ้งพอที่จะเป็นจุดโทษหรือแบบนี้จะให้เป็นจุดโทษก็ควรต้องยึดเป็นมาตรฐานเดียวกันในทุกสนามให้ได้ซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่าหลักการในการพิจารณาตามกติกาของผู้ตัดสินทุกคนไม่ต่างกันครับแต่มันชี้ขาดกันที่ความเด็ดขาดในการตัดสินใจมากกว่าเอาเป็นว่ายื่นไปเถอะครับจะได้หายคาใจคนส่วนใหญ่เพราะว่ามันมีประโยชน์กับวงการฟุตบอลไทยหลังจากนี้จริงๆผมถึงย้อนไปครับว่าตอนที่เขามีการเรียกร้องออกมาทั้งทางฝั่งมาดามแป้งคุณวิลักษ์โหลทอง คุณขจรเจรวานนท์ที่เป็นตัวแทนของท่าเรือเมืองทองแบงคอก ออกมาพูดว่าทำไมสมาคมถึงต้องมี VAR ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยจะให้สโมสรออกเขาก็พร้อมที่จะออกนี่แหละครับมันเป็นปัญหาแบบนี้ขนาดมีเนี่ยยังเกิดปัญหาแล้วถ้าเกิดไม่มีมันจะขนาดไหนส่วนเรื่องการทำหน้าที่ของทีมงาน VAR แฟนบอลหลายท่านก็อย่าไปด่าเขานะครับอย่าไปต่อว่าว่ามี VAR ทำไมมีแล้วไม่เกิดประโยชน์ผมบอกเลยนะครับว่าหน้าที่ของ VAR เขาเช็ค ตามกรณีในข่าย4รูปแบบด้วยกันก็คือ เป็นประตูหรือไม่เป็นประตูจุดโทษหรือไม่จุดโทษเป็นใบแดงโดยตรงหรือไม่และก็อีกกรณีก็คือว่าถ้าเกิดมีการคาดโทษผิดคนคือให้ใบเหลืองใบแดงผิดคนเนี่ยสามารถเช็คย้อนดูได้ว่าสุดท้ายเนี่ยใครเป็นคนกระทำผิดฉะนั้นเนี่ยเคสที่เช็คภาพ VAR ในเกมกับบุรีรัมย์สมุทรปราการเคลียร์หมดนะครับเกิดขึ้นในกรณีที่ VAR สามารถที่จะ เรียกสัญญาณภาพบอกผู้ตัดสินได้แต่ผมบอกเลยครับว่า VAR คือเครื่องมือในการช่วยตัดสินในสนามมีสิทธิ์ในการให้ข้อมูลด้วยภาพแต่ไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินอะไรทุกกรณีทุกเหตุการณ์สำคัญทั้งหมดอำนาจสูงสุดก็คือผู้ตัดสินในสนามเท่านั้นนะครับบอกให้เคลียร์กันไว้ก่อนนะครับอะไรที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจ ผู้ตัดสินในสนามต้องรับผิดชอบเท่านั้นส่วนรายละเอียดในเกมโอกาสของบุรีรัมย์มากกว่านะครับได้ยิง18ครั้งสมุทรปราการเนี่ยได้โอกาสไป5แต่ว่ายิงตรงกรอบ7ครั้งของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับไม่ได้ประตูเลยนะครับนอกเหนือจากการยิงจุดโทษ2ลูกของทางไมคอนที่เป็นโอกาสเน่งๆจากการได้โดยการตัดสินใจของผู้ตัดสินแล้วก็มีการเช็ค VAR เพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งส่วน2ลูกของสมุทรปราการที่เข้ากรอบก็ได้มา1ประตูจากลูกโหม่งของทางอาริสซาริโฟวิชครับเรื่องของการตัดเกมบอล intercept ในเกมนี้เนี่ยถือว่าไม่ค่อยจะเน้นเท่าไหร่นะครับเป็นโอกาสที่ต่างคนต่างเปิดเกมแล้วก็ครองบอลใส่กันมากกว่าโอกาสของใครของมันครับโดยสมุทรปราการนั้นตัดบอลได้8ส่วนบุรีรัมย์เนี่ยตัดได้เพียงแค่4ครั้งเท่านั้นที่เหลือโดยรวมก็ค่อนข้างสูสีนะครับการพาสบอลก็ไม่ถึง400ครั้งด้วยกันทั้งคู่เป็นจังหวะที่เน้นการโจมตีแบบฉาบฉวยมากกว่านะครับโดยเจ้าบ้านเนี่ยจ่ายบอลไป372ครั้งขณะที่ทีมเยือนจ่ายบอลไป396ครั้งส่วนคู่ต่อมาราชบุรีอันดับ7เปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรีอันดับ14ตัวจริงของทางเจ้าบ้าน 4-3-3 ประตูเป็นกำพลปฐมอัคคกุลกองหลังนะครับแบ็กซ้ายกิติศักดิ์เจมส์อุดมแบ็กขวาเนี่ยเป็นธนาเศรษฐ์สุจริตคู่เซนเตอร์ลุควูดแลนด์จับคู่กับปวีตันทะเตมี2มิดฟิลด์ตัวรับปฐมชัยเสือสกุลจับคู่กับทางกฤษณนนท์ศรีสุวรรณตัวรุกเนี่ยเป็นรอสเซมี่คาราบูเอแล้วก็สามประสานแดนหน้าซ้ายสิริโชคกันหนูขวาเป็นฟิลิปโรเลอร์แล้วก็ตรงกลางสตีเฟนรองจิลส่วนสุพรรณครับ 4-3-3 เหมือนกันประตูเป็นแพทริกเดโต้แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นชยพลซับมาแบ็กขวาก้องพบลวดทรงส่วนคู่เซนเตอร์ครับเป็นเอเลฟจับคู่กับสุพรรณทองสงมิดฟิลด์ตัวรับประสิทธิ์จันทุมกับแบซินยองตัวรุกด้านบนเป็นปานเดชาเงินประเสริฐสามประสานแดนหน้าครับซ้ายเลนโดรอัสซัมเซาขวาเป็นแพทริกไรเชลแล้วก็ตรงกลางแฮร์ริสันไคออนคู่นี้ครับจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าถิ่นราชันมังกรจากจังหวะในนาที34ธนาเศรษฐ์สุจริตเนี่ยไปแย่งบอลจากเลนโดรอัสซัมเซาแล้วทำชิ่งกับสตีเฟนรองจิลก่อนที่ธนาเศรษฐ์จะสร้างจังหวะเปิดให้กับทางฟิลิปโรเลอร์ที่รออยู่เสาไกลยิงแบบเน่งๆก็กลายเป็นประตูเดียวในเกมนี้ให้ราชบุรีชนะ 1-0 ซึ่งการแพ้ของสุพรรณก็ทำให้พวกเขาต้องลุ้นหนีตกชั้นต่อไปแต่ไปการันตีการรอดตกชั้นให้โปลิสเทโรเป็นที่เรียบร้อยเกมนี้ครับราชบุรีออกอาการล้าบ้างแต่ก็มีเป้าหมายชัดเจนในบ้านครับต้องชนะและได้ผลการแข่งขันที่ต้องการขยับมาอันดับ6มีแต้มตามที่4อยู่เพียง1แต้มเท่านั้นอีก3เกมครับก็ต้องใส่เต็มที่เพื่ออันดับ4แล้วก็รักษาฟอร์มรักษา feeling เพื่อไปลุ้นต่อในศึก FA คัพรอบ8ทีมเดือนเมษายนส่วนสุพรรณอาการหนักเลยครับหนักแบบไม่มีอะไรกั้นหาจุดเปลี่ยนไม่ได้เลยซึ่งที่ผมทราบมาบอร์ดบริหารยังเชื่อมั่นนะครับเชื่อมือให้โอกาสอเดบาโยกาเดโบทำจนจบซีซั่นไปเลยยืนยันแล้วครับว่าไม่ปลดก็เป็นว่าแฟนสุพรรณท่องไว้ในใจครับรวมใจกันไปดังเพลงที่ได้ยินมานานมาด้วยกันไปด้วยกันเหลือสุพรรณเอ้ยเนี่ยครับก็ท่องเอาไว้อีก4เกมสุพรรณเล่นในบ้านหมดตามทฤษฎียังพอมีลุ้นนะครับถึงแม้จะเป็นเกมที่หนักๆทั้งนั้นเจอ BG ต่อเมืองทองรับเชียงรายและปิดท้ายกับสุโขทัยฟุตบอลไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับรายละเอียดในเกมนี้ถือว่าจังหวะของใครของมันครับเพราะว่าครองบอลเท่ากันที่ 50% แต่ว่าการสร้างโอกาสในการยิงเป็นทางราชบุรีเจ้าบ้านดีกว่า 15-9 ครั้งแล้วก็ยิงเข้ากรอบไป 5 ครั้งนะครับได้ 1 ประตูขณะที่สุพรรณยิงเข้ากรอบ 3 ครั้งแต่ว่าไม่ได้ประตูสิ่งสำคัญนะครับที่พวกเขาควรจะเสียเพิ่มด้วยนะครับแต่เอาตัวรอดได้จากกองหลังที่ช่วยกัน block shot เอาไว้ครับซึ่งจังหวะการยิงของราชบุรีเนี่ยจริงๆยิงเข้ากรอบมากกว่า 5 ครั้งแต่มันติดบล็อกถึง 6 ครั้งด้วยกันแต่สิ่งที่ดีของสุพรรณก็คือการโดนลูกกลางอากาศนะครับที่ดีกว่าราชบุรีชนะไป 13 ครั้งต่อ 7 ครั้งส่วนบอล intercept เนี่ยเป็นราชบุรีเนี่ยนะครับที่อาศัยโอกาสการเล่นแบบนี้ได้ดีและนำพาซึ่งการได้ประตูด้วยนะครับจากการตัดบอล1ใน 13 ครั้งนี่แหละครับส่วนสุพรรณนั้นตัดบอลได้เพียงแค่ 8 ครั้งเท่านั้น จากนั้นไปต่อกันที่แพทสเตเดียมเจ้าถิ่นการท่าเรืออันดับ 3 เปิดบ้านพบกับชลบุรีอันดับ 12 4-4-2 ของสิงห์เจ้าท่าประตูวรวุฒิศรีสุภาแบ็กซ้ายจตุรพัฒน์สัตธรรมแบ็กขวานิติพงษ์เสลานนท์คู่เซนเตอร์ธนบูรณ์เกษารัตน์กับเอเลียสดอเลาะ3กองกลางศิวกรจักขุประสาทปกรณ์เปรมพักแล้วก็การนรินทร์ถาวรศักดิ์มิดฟิลด์ตัวรุกเซโกโซเรสศูนย์หน้าตัวเป้ายานิกโบลี่กับเนลสันโบนิยาส่วนฉลามชน 3-4-3 ประตูชนินแซ่เอียะ3กองหลังทรงชัยทองฉ่ำกฤษดากาแมนแล้วก็บุครีเหลมดี4กองกลางสัมพันธ์เกษีทางซ้ายขวาเป็นพิทักษ์พิมพ์แป้2มิดฟิลด์ตรงกลางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกับรังสรรค์วิรุณศรี3ประสานแดนหน้าซ้ายเกิกฤทธิ์ทวีการขวากาฟาดูโรซินมี่แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเอริอันโดรกอนซาก้าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ชลบุรีทำได้ดีครับถึงแม้จะตั้งรับก่อนตั้งแต่ในช่วงต้นแต่ว่าสิงห์เจ้าท่าก็เจาะไม่เข้าจนแล้วจนรอดครับมันมีจุดเปลี่ยนของเกมในช่วงท้ายครึ่งแรกเพราะว่าชลบุรีต้องมาเหลือ10คนจังหวะที่ทรงชัยทองฉ่ำเนี่ยไปทำฟาวล์ยานิกโบลี่ก็คือไปชนโบลี่นะครับขวางเอาไว้ในจังหวะที่โบลี่นั้นกำลังจะวิ่งแซงเพื่อหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงผู้ตัดสินก็เช็ค VAR ครับเพื่อดูว่าจะเป็นใบแดงได้ไหมนะครับตอนแรกเนี่ยให้ใบเหลืองไปก่อนสุดท้ายไปเช็ค VAR ก็เปลี่ยนคำตัดสินนะครับยกเลิกใบเหลืองแล้วก็ให้ใบแดงครับซึ่งอาจจะพิจารณาแล้วก็มองว่าเป็นผู้เล่นตัวสุดท้ายซึ่งการชนของทางทรงชัยทองฉ่ำเนี่ยปิดโอกาสเข้าไปทำประตูของยานิกโบลี่แต่ผมมองอีกทีนึงนะครับอีกมุมหนึ่งใกล้ๆเนี่ยกฤษดากาแมนก็พร้อมที่จะวิ่งเข้าไปและผมเชื่อว่าถ้ามีจังหวะชนแบบนี้จริงๆแล้วโบลี่สามารถที่จะไปต่อได้ยังไงก็ต้องเจอกับกฤษดากาแมนแต่ถามว่าลูกนี้ฟาวไหมฟาวชัดเจนนะครับเป็นการตัดเกมของทางทรงชัยทองฉ่ำกับจังหวะหลุดเดี่ยวนี้แต่จะแรงถึงใบแดงไหมลูกนี้เหลืองก็ได้นะครับซึ่งจะให้ใบแดงก็ไม่ได้ผิดนะครับก็อยู่ที่การประเมินของผู้ตัดสินแต่ละคนเหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่า ยังมีอีกตัวหนึ่งคือกฤษดากาแมนไม่ให้ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะให้ก็ได้เพราะมองว่าปิดโอกาสการทำประตูของยานิกโบลี่แบบชัดเจนและพอกลับมาสู่ในช่วงครึ่งหลังคนมากกว่า1คนแต่เริ่มต้นเกมไม่ถึงนาทีครับกลายเป็นว่าท่าเรือได้ประตูขึ้นนำศิวกรจากกุรศาสตร์เนี่ยเปิดเข้าไปในเขตโทษยานิกโบลี่ดีกลับมาให้กับจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมวิ่งมาแล้วซัดด้วยซ้ายเลยครับตั้งบอลลูกนี้บอลเข้าข้อนะครับก็ไม่เหลือเลยแต่นาที63ชลบุรีที่เหลือ10คนนะครับกลายเป็นเล่นดีครับแล้วเกมเนี่ยถือว่ามีจังหวะหวาดเสียวครองเกมได้ดีกว่าการท่าเรือด้วยมาตีเสมอ 1-1 จังหวะโต้กลับเร็วขึ้นมาชานรงค์พรหมศรีแก้วเปิดจากซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเอเรียนโดรกอนซากาสอดขึ้นมากระโดดแปลูกนี้โอ้โหเข้าไปแบบสะใจทีมเยือนเลยครับแล้วเกมทำท่าว่าจะจบด้วยการแบ่งแต้มด้วยเพราะว่าชลบุรีเนี่ยก็โอ้โหเล่นกับจังหวะฟุตบอลได้ดีมากๆนะครับต้องชื่นชมเลยแต่นาที 93 พวกเขาครับมาเสียประตูจากจังหวะฟรีคิกซึ่งบดินทร์ผาลาปั่นลูกนี้เฉียบจริงๆครับต้องยอมรับว่าบอลลูกนี้เนี่ยมุดใส่ตกใต้คานกึ่งๆสามเหลี่ยมพอดิบพอดีเลยครับก็ทำให้ท่าเรือเปิดบ้านชนะหวุดหวิด 2-1 ส่วนสถิตินะครับในเกมนี้ที่น่าสนใจสำหรับทั้ง2ทีมการครองบอลเจ้าถิ่น 55% ส่วนทีมเยือนอย่างชลบุรี 44% โอกาสยิงไม่แตกต่างเลยนะครับท่าเรือ 13 ชลบุรี 11 และจำนวนครั้งในการเข้ากรอบท่าเรือยิงเข้ากรอบ2ครั้งเป็นประตูทั้งหมดเลยนะครับขณะที่ชลบุรียิงเข้ากรอบ3ครั้งได้1ประตูวันนี้เนี่ยความเด็ดขาดอยู่ที่ทางฝั่งของการท่าเรือครับแต่รูปเกมโดยรวมการครองเกมการสร้างสรรค์โอกาสผมมองว่าที่เด็ดที่ขาดในการที่จะทำประตูขึ้นไปลุ้นด้วยการเจาะแบบเท้าสู่เท้าเป็นชลบุรีที่ทำได้อย่างสวยงามและที่สำคัญเกิดจากผู้เล่นที่เป็นเยาวชนหลายต่อหลายคนซึ่งเป็นนักเตะโนเนมด้วยนะครับแถมการตัดบอลเนี่ยยังเอาชนะแดนกลางของการท่าเรือได้แบบขาดลอยครับ 12-6 ครั้งนี่คือสิ่งที่ชลบุรีแสดงให้เห็นนะครับว่าเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องสู้จริงๆรูปเกมมันคล้ายๆตอนที่เจอเชียงรายครับบุกไปแพ้ 3-4 โอ้โหบุกสู้อย่างมันเลยครับแล้วก็เปิดแรกนะครับชกเป็นชกนับหรือน็อกว่ากันอีกทีส่วนเด็กชลบุรีส่วนใหญ่ขอชื่นชมเลยนะครับหลายคนที่ลงสนามมามันเป็นเกมที่น้องๆหลายคนเนี่ยค่อนข้างจะกดดันเพราะมันอยู่ในช่วงท้ายฤดูกาลและทีมต้องการแต้มเพื่ออยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยกว่านี้ในการลุ้นหนีตกชั้นแต่ลงมาสอบผ่านนะครับทั้งทรงชัยทองฉ่ำเด็กวัย 18-19 วิทักษ์พิมพ์แป้บุครีเหลมดีเนี่ยเด็กวัย 16 เองนะครับซึ่งก็มาจากสโมสรบ้านบึงซึ่งเป็นคล้ายๆอะคาเดมี่ของชลบุรีอีกหนึ่งที่นั่นแหละเป็นทีมพันธมิตรแต่ว่ารูปร่างถือว่าใช้ได้แล้วก็กระดูกฟุตบอลถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เคี่ยวมากนักแต่ระเบียบวินัยในการเล่นก็ถือว่าดีเยี่ยมจริงๆอีกหนึ่งคนอย่างสัมพันธ์เกษีนะครับก็ถือว่ามีมาตรฐานถึงแม้ว่าเกมรุกจะไม่เด่นแต่เกมรับเขาก็สามารถจัดการกับด้านข้างของการท่าเรือได้เป็นอย่างดีนะครับในหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบซึ่งเอาตรงๆเลยนะครับเงินเดือนนักเตะดาวรุ่งชลบุรีที่ลงไปรวมกันในเกมนี้ยังไม่เท่าเงินเดือนตัวต่างชาติของการท่าเรือ1คนเลยเผลอๆไม่ถึงครึ่งด้วยของเงินเดือนนักเตะการท่าเรือตัวต่างชาติที่รับอยู่เล่นได้ขนาดนี้นะครับคนส่งลงไปอย่างทางโค้ชเตี้ย ที่ว่ากล้าแล้วแต่เด็กลงไปแล้วกล้าเล่นกล้าโชว์ถือว่ากล้ากว่าดังนั้นผมมองว่าเสียดายครับที่ไม่มีแต้มเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมรับแบบน่าเกลียดเหลือ10คนยังบุกใส่ท่าเรือในบางจังหวะด้วยเอาเป็นว่าแพ้แบบนี้เปื้อนรอยยิ้มอ่อนๆครับบอกเลยว่ามาถูกทางเนื่องจากว่าคุณภาพเยาวชนของสโมสรนี้เนี่ยมันการันตีอยู่แล้วหรืออย่างเดียวครับจะสร้างยังไงให้ขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วสามารถเกาะกลุ่มกันไปจนโตได้แล้วรุ่นหลังเนี่ยก็ต้องตามมาสมทบด้วยนะครับซึ่งเท่าที่ผมประเมินฤดูกาลหน้าทุ่มต่างชาติปังๆไปเลยครับเอาดีๆกว่าที่เป็นอยู่แล้วบวกตัวไทยที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอางบที่เซฟจากนักเตะไทยมาใช้กับต่างชาติแล้วก็อดทนสะสมชั่วโมงบินแบบนี้อีกสักฤดูกาลอนาคตได้ลุ้นแบบไม่ต้องหนีตกชั้นแน่นอนครับปิดท้ายที่ลีโอสเตเดียม BG ปทุมยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกปีนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับรับการมาเยือนของนครราชสีมาทีมอันดับ 9 ตัวจริงของ BG 3-4-3 ประตูเป็นฉัตรชัยบุตรพรหม3กองหลังอันเดสตูนเยสชาตรีฉิมทะเลแล้วก็วิกเตอร์กาโดโซส่วนวิงแบ็กนะครับซ้ายเป็นหน้าที่ของสุรชาติสารีพิมพ์ขวาสันติภาพจันง่อมแล้วก็คู่มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นสหรัฐโพสีจับคู่กับทางสารัตอยู่เย็นสามประสานแดนหน้าครับซ้ายสีโรจน์ฉัตรทองขวาสุบัญญาปุริสายแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นดิโอโกหลุยส์ซานโตก็ถือว่ามีการ rotation กันหลายตำแหน่งสำหรับทางเดอะแรบบิทส่วนสวัสดิ์แคท 4-2-3-1 ประตูเป็นธนชัยหนูราช4กองหลังแบ็กซ้ายประลองสาวันดีแบ็กขวาเอกนัทคงเกตคู่เซนเตอร์เฉลิมพงษ์เกิดแก้วกับณัฐพงษ์สายริยา2มิดฟิลด์ตัวรับรัชนนท์นคราวงศ์จับคู่กับทางเดนิสวิลานูเอวาตัวรุกเป็นจิจี้คันยุกซ้ายเจสซี่เคอร์แรนขวาอามาดูออตตาร่าแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเดนิสมูริโลเกมมาสนุกในช่วงครึ่งหลังนะครับคือโคราชเนี่ยน่าจะขึ้นนำจากจังหวะนี้ครับเคอร์แรนเปิดเข้าไปในเขตโทษมูริโลเนี่ยนะครับจังหวะเบียดกับแนวรับของ BG ก็ไม่เห็นบอลนะครับหันหลังไปหันหลังมาหันหน้ามาเจอบอลนะครับแล้วดีดบอลเร็วจิ้มลูกนี้บอลพุ่งชนคานอย่างจังไม่ได้ประตูนะครับแต่ต้องชมปฏิกิริยาของมูริโลนะครับว่าสัญชาตญาณกองหน้าดีมากๆจนแล้วจนรอดนะครับพอไม่ได้ประตูอีก8นาทีต่อมานาที59กลายเป็น BG นี่แหละครับมาได้ประตูขึ้นนำและเป็นประตูชัยสุรชาติสารีพิมพ์เนี่ยหยอดบอลเข้าไปในเขตโทษปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ตัวเล็กกว่าครับแต่บอลเนี่ยตกใส่ศีรษะแล้วก็โหม่งลูกนี้สะบัดสวยเลยครับลูกที่4ของเจ้าตัวในไทยลีกฤดูกาลนี้กับสโมสร BG 3 แต้มเพียงพอนะครับซึ่งสถิติในเกมนี้ที่ออกมา BG ครองบอลมากกว่านิดเดียวนะครับ 51-49% ฉะนั้นโคราชไม่ได้มาเล่นรับนะครับก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่คุณภาพไปแล้วและโอกาสยิงมากกว่าทาง BG ด้วยครับ21 ครั้ง BG เนี่ยมีโอกาสยิงเพียงแค่ 9 ครั้งครับแต่จำนวนการยิงเข้ากรอบไม่หนีเท่าไหร่นะครับ BG เข้ากรอบไป 3 ส่วนทางฝั่งของโคราชเข้ากรอบไป 5 คุณภาพของ BG มันอยู่ตรงนี้แหละครับ โอกาสไม่ต้องเยอะแต่ถ้าเกิดว่าตรงกรอบมีโอกาสที่จะเป็นประตูสูงมากๆขณะที่รูปแบบการเล่นทั้งการโจมตีด้านข้างการเล่นลูกกลางอากาศมุมอื่นๆแล้วก็การโดนกันแบบตัวต่อตัวและการตัดบอลโคราชเหนือกว่าหมดเลยนะครับเป็นเกมที่เจ้าบ้านเป็นรองแต่สุดท้ายเนี่ยยังสามารถเล่นเพื่อชัยชนะได้นี่แหละครับคือ BG ยังคงเดินหน้าไร้พ่ายเหมือนเดิมเหนียวแน่นเล่นชัวร์ยืนหลักการเดิมครับชนะกี่ลูกไม่สำคัญเพราะสุดท้ายก็คือ3แต้มแต่การไม่เสียประตูย่อมสำคัญไม่แพ้กันซึ่งเกมนี้ The Rabbit ก็เจอการเล่นงานจากทัพแมวเหมียวหลายหนเช่นกันเป็นเกมที่ฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยออกแรงเซฟมากกว่าเกมอื่นเลยก็ว่าได้แต่ BG ปทุมก็ยังคงมีคลาสครับจบด้วยการชนะอารมณ์เหมือนป้องกันตัวดีๆนะครับคู่แข่งก็ต่อยรัวเข้ามาขอหมัดเดียวนะครับน็อกตุ้มจบเกมเลยแล้วก็แน่นอนนะครับคงต้องรักษาฟอร์มรักษาตัวหมุนผู้เล่นให้ลงตัวและก็หนีไม่พ้นเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันเตะค่อนข้างจะถี่ก่อนเกมนี้อิรฟานฟันดี้เจ็บ แล้วก็ตูนเยสถูกเปลี่ยนตัวออกอีกรวมถึงธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับธีรศิลป์แดงดาที่ยังไม่มีชื่อก็อยู่ในช่วงระหว่างการเรียกความฟิตเชื่อว่าโค้ชโอ่งมีปัญหาพอสมควรนะครับเหลืออีก3เกมกับคำถามที่ว่าจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายได้หรือไม่ตรงนี้น่าติดตามก็เลยกลายเป็น challenge ที่สำคัญสำหรับทัพเดอะแรบบิทครับส่วนสวัสดิ์แคทโคราชก็ยังคงเล่นได้ตามปรัชญาของโค้ชโจครับซึ่งการแพ้เกมนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครด่าแล้วครับและเชื่อว่าแฟนบอลมีความสุขด้วยซ้ำที่สู้กับทีมแชมป์แบบสูสีรวมแพ้ทั้งไปทั้งกลับแต่ว่าแท็กติกรูปแบบการแก้เกมแบบช็อตต่อช็อตโค้ชโจและทีมงานสร้างความปวดหัวให้กับทีมโค้ชแล้วก็ทีมเทคนิคของ BG ปทุมเป็นอย่างมากได้ดวลได้สู้แบบสูสีและก็สมศักดิ์ศรีครับแพ้แบบนี้ใครไม่จำผมจำครับและปิดท้ายอันนี้ก็หยอกกันขำๆแต่ต้องจำขึ้นใจเอาเป็นว่าไม่โกรธกันแค่แสบๆคันๆก็พอหลังจากที่วันที่10มีนาคมเนี่ยนะครับทางเพจ Facebook ของนครราชสีมา FC เขามีการโพสต์จุดกระแสในเกมนี้ก่อนจะมาเยือน BG เขาบอกว่านี่คือแชมป์เดียวที่เราจะยอมให้เท่านั้นก็คือลูกชิ้นแชมป์ครับ ก๋วยเตี๋ยวดังนะครับที่ลูกชิ้นเนี่ยอร่อยมากและผมไปโปรโมทให้เขาทำไมผมก็งงเหมือนกันจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีประเด็นกันในโซเชียลมีเดียซึ่งหยิกแกมหยอกกันจนในที่สุดพอ BG เก็บ3แต้มว่าแล้วครับมีแฟนบอลส่งมาให้ดูนะครับว่าเขาไปเอาป้ายของลูกชิ้นแชมป์ในห้างเพ้งนี่แหละครับเอาไปที่สนามเลยแล้วก็เอาไปถ่ายรูปตรงหน้ารถบัสของสโมสรนครราชสีมาแต่ถ่ายแบบไกลๆนะครับสร้างเป็นสีสันล้อเลียนกันนี่แหละครับไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ต้องคิดมากคิดเยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมงานมีเดียของสวัสดิ์แคทเนี่ยเขาก็มีการสร้างประเด็นก่อนเกมอยู่แล้วต่อเนื่องตั้งแต่ดราม่าป่ามันเกมกับราชบุรีมาถึงเกมเครื่องคิดเลขที่เจอกับทางบุรีรัมย์ก็สนุกดีนะครับเป็นสีสันนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็คงจะทำให้ทีมนี้เป็นที่รัก ของบรรดาแฟนฟุตบอลในถิ่นของเขาแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวได้เจอกัน 50% บรรยากาศมันก็คงตื่นเต้นน่าดูเหมือนกันกับเกมที่เหลือของทางนครราชสีมานะครับยังไงก็ดีใจด้วยที่สามารถรอดตกชั้นได้แล้วก็ยังทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องผมติดค้างไว้ก่อนนะครับเรื่องการเล่าว่าทำไมโคราชถึงมาจุดนี้ได้เพราะว่าจบฤดูกาลเราสรุปภาพรวมทีเดียวจะได้ดูกันซ้ำๆหลายๆรอบได้แล้วก็จะได้จบทีเดียวนะครับสำหรับการ มองถึงภาพรวมของหลายสโมสรไปพร้อมๆกันด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับติดตามกันได้หลังเกมแบบนี้นะครับแล้วก็2ช่องทาง Facebook กับ YouTube ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ